โหนเป็นใครคำถาม
เป็นโหนครับ คือต้องบอกก่อนว่า
พอแล้ว
ขอพี่
ฟังฟัง
ต้องต้องบอกกันว่าคือ ครอบครัวผมเนี่ย เป็นครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยครับ เป็นเอาตั้งแต่ช่วงก่อนผมเกิดนะครับเป็นครอบครัวที่ยากจนมากๆ พ่อเป็นเด็กคลองเตย
อืม
ออกมามีครอบครัว พ่อเล่าให้ฟังว่ากงเนี่ยขับรถเอ่อเขาเรียกซูบารุ ซูบารุ ซูบารุ ต้องออกตั้งแต่ตีสาม ขับรถรับคนส่งของอะไรเงี้ยแล้วก็เอาตังค์จากที่ขับรถได้เนี่ยให้พ่อให้ลุง ให้น้าไปโรงเรียน
อืม
เอ่อแล้วก็เวลาผ่านมาก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นครับเขาบอกว่าบ้านเนี่ย คือเป็นเป็นเพิงแบบ เอ่อเป็นกำแพงใหญ่ๆของบ้านคนอื่น แล้วก็เราสร้างเพิงสังกะสีไม้อัดขึ้นมาแล้วก็เอาหลังคาไปพาดกำแพงบ้านเขาอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
เห็นแม่พ่อบอกว่าต้องต้องยากจนมากจนต้องเก็บ อะไรนะ ตำลึงหรืออะไรฮะ
อืมตรงยอดตำลึงมาจากรั้ว
มามา จาก ใช่ใช่ จากรั้วแล้วก็กิน หลังจากนั้นพ่อก็ออกมามีครอบครัว มีครอบครัวปุ๊บ อ่าก็ลำบากฮะช่วงนั้นลำบาก แล้วก็มีพี่สาวคนโตผมคนหนึ่งตอนนั้นก็ยังลำบากอยู่มีคนที่สองก็ยังลำบากอยู่พ่อผมไปเอ่ออยากได้ลูกผู้ชาย
ค่ะ
ก็วันที่ผมเกิดสิบเจ็ดกันยา เป็นวันเดียวกับที่ กงผมตาย เป็นวันเดียวกันแต่แต่ว่าไม่ใช่ปีเดียวกันนะฮะ เป็นวันเดียวกัน
ครับ
ก็ผมเกิดมาพ่อก็ดีใจ เกิดประมาณสิบโมงครับ รู้สึกว่าช่วงนั้นเนี่ย พ่อไปรอพาแม่ไปร้องแต่เช้า พยาบาลก็บอกโอ๊ยกว่าจะคลอดก็นู่นแหละห้าโมงทุ่มหนึ่ง
อืม
ก็อ๋อไม่มีอะไรพ่อก็กลับไป และเวลาก็ผ่านไปเก้าโมงสิบโมงแม่ไม่ไหวแล้วแม่ปวดท้องมาก แม่บอกหมอจะคลอดแล้วพยาบาลจะคลอดแล้วเขาบอกโอ๊ยแม่ผมชื่อกำไรโอ้คุณกำไรคุณอีกนานคุณตั้งห้าหกโมงนู่นและแม่ไม่ไหวครับแม่ต้องขึ้นขาอย่างเอง
อืม อืม
แล้วก็คลอดผมออกมาเองแล้ว คลอดเนี่ยพยาบาลโอ้ยเห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้วก็รีบกันเข้าห้องฉุกเฉิน ของผมนี่ไม่ใช้ครีมดึงออกมาเองเลย
อืมออกตามธรรมชาติเลย
ออกมาเลย พอออกมา ก็พ่อก็ดีใจว่าโอ้ได้ลูกชายแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ย ช่วงประมาณสองสองสามเดือนแรกอะเด็กส่วนใหญ่ก็จะร้องไห้แต่ผมไม่ร้องเลยครับ แม่ก็งงเอ้ยเป็นใบ้หรือเปล่าตีตี ตียังไงก็ไม่ร้องตียังไงก็ไม่ร้อง ตอนนั้นผมก็ไม่ได้อยู่เออแต่ว่าอยู่อยู่กับพ่อกับแม่แต่ว่าตอนกลางวันเนี่ยพ่อกับแม่ก็ไปทำอาชีพผมก็อยู่กับย่าที่บ้านแต่ตอนนั้นเริ่มเริ่มมีแล้วอะแต่ก็ยังไม่ได้มีฟู่ฟ้าแต่เป็นบ้านแค่บ้านไม้ธรรมดา ทางเข้าบ้านก็จะเป็นอ่าสะพานเป็นสะพานแบบไม้
เอาไม้มาพาด
พาดฮะผมก็ยังไม่รู้ครับตอนเด็กๆก็ยังไม่รู้อะไรก็อยู่อย่างแบบบอกก็อยู่กับย่า
อืม
แม่เนี่ยขาย อาหารตามสั่งอยู่หน้าปากซอยบ้าน
อืม
แล้วพ่อเนี่ยเป็นพนักงานบริษัท ที่หนึ่ง
อืม
และช่วงนั้นเนี่ยพ่อเล่นตลกเป็นเล่นตลกคาเฟ่ฮะ
อืม ครับ
มีมอไซค์ครับเล่นตลกขับตามคาเฟ่ต่างๆกลางคืนก็กลับมาเจอกันตอนเช้า ก็แยกย้ายไปทำงานพ่อก็ทำงานบริษัทตอนคืนก็ไปอย่างเงี้ยเป็นเวลาประมาณ
อืม กลางคืนจะเป็นตลก
เป็นตลกกลางวันทำงานบริษัทกลางวันแม่ก็ออกมา
อืม แล้วเขาเอาโหนไปด้วยไหมตอนไปเล่นตลก
ตอนนั้นอ่ะยังครับต้องต้องบอกก่อนว่าคือสมมติตื่นเช้ามาเนี่ยพ่อต้องตื่นประมาณตีสาม
อืม
ตื่นพอแม่เพราะว่าหนึ่ง พาแม่ไปตลาด
เต็มร้านอืม
ใช่ครับพาแม่ไปตลาดเสร็จปุ๊บก็ต้องกลับพาแม่มาส่งแล้วพ่อไปอาบน้ำแต่งตัวไปบริษัทอ้าวเอาไปบริษัทพาพี่สาวสองคนไปส่งโรงเรียนก่อนแล้วก็ไปบริษัทตัวเอง
อืม อืม
กลับมาเลิกงานประมาณทุ่มสองทุ่มก็อาบน้ำแต่งตัวไปเล่นตลกอย่างเงี้ยฮะเป็นมาหลายปีแล้วก็ จนผมโตขึ้นได้ประมาณสักสองขวบสามขวบเริ่มรู้ภาษาคนเริ่ม
เริ่มรู้ภาษาคน
อะไรฮะ เริ่มรู้ภาษาคน ก็ ทีนี้พ่อก็ได้วิชาแล้ว
อืม
ว่าไอ้ผมจะเล่าจริงๆคือพ่อได้วิชาคือ เล่นตลกมาคณะนู้นคณะนี้เริ่มเริ่มรู้วิชา แล้วจะบอกก่อนว่าแถวบ้านผมเนี่ยมันไม่ใช่แบบ ต้องบอกว่าลำบากตรงนั้นลำบากและยา
อืม
ยาเสพติดเยอะมาก
อืม
เยาวชนเยอะ กลุ่มวัยรุ่นเยอะ <coughs> พ่อก็เลยคิดว่าเฮ้ย จะทำยังไงดี ให้พวกเนี้ย หลานๆแล้วเนี่ยไม่ไปมั่วสุมเกี่ยวกับยาเสพติด
ไม่ อืม
พ่อมีอาชีพติดตัวคือความสามารถคือตลก
อืม
เลยจับเด็กพวกเนี้ย มารวมเป็นกลุ่ม
เป็นคณะ
ทำคณะ
อืม อืม
สอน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  สอนตลกให้เล่น
อืม
พ่อเป็นคนเดียวนะฮะแต่เด็กๆเจ็ดแปดคนไม่เป็นตลกไม่รู้เลยเป็นเด็กแบบเดินโตเต๋โตเต๋ในซอยเอ้ยจับมาเอ้ยจับมาจับมาจับมา
ครับ อืม
ทุกเย็นหลังจากที่พ่อเลิกจากงาน
ฮะ
มารวมกันทุกๆเย็นทุกๆเย็นทุกๆเย็น ผมจำได้เลยว่าวัน มีอยู่วันหนึ่งอันนี้รวมได้มาสองสามเดือนทุกเย็น ผู้ปกครองของเด็กฮะ
อืม
มาหาที่บ้านมาชี้หน้าด่า
อ้าว
เฮ้ยอย่างนี้พาลูกฉันมาติดยาเสพติดหรือเปล่ามามั่วสุมกันทุกเย็นเนี่ยคิดอะไรหรือเปล่า
อืม อืมมาด่าพ่อเรางี้
มาด่าพ่อผมเลยผม
อืม
อันนี้ผมก็จำคนเล่ามาอีกทีครับ เขาก็พาลูกเขากลับไป กลับไปกลับไปหลายๆคนด่าบ้างมาโวยวายหน้าบ้าน แต่พ่อก็สู้ ก็เนี่ยแหละเหลือเท่าที่มีแหละ ฝึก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  รู้สึกว่าตัดสูตรไม่มีตลกมันเมื่อก่อนสมัยมันต้องมีสูตร สูตรไม่มีก็ไปพวก ขอเข้ามาบ้างไปแบบอะไรอย่างเงี้ย แต่นั้นผมก็ไม่ไม่รู้ครับผมก็ยังเด็กอยู่ผมก็ดู
กี่ขวบนะตอนนั้นน่ะ
สามขวบแล้วฮะ
สามขวบเข้ามาเล่นแล้วเหรอ
จริงผมเริ่มประมาณสามขวบกว่าแต่แล้วช่วงประมาณสามขวบเนี่ย
อืม
ก่อนหน้าที่เขาทำเนี่ยรู้สึกมองฟัง เราก็ไม่ได้อยากที่เขาไปเขาก็ไม่บอกเอ้ยมาเล่นไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
เขาก็สอนพวกพี่ๆผมไปสอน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  จนผมเอ่อซึมซับ จนผมเอ่อซึมซับด้วยตัวผมเอง ผมเหมือนกับลูกพักรักจำอะ
ครับ
จำเล่นจำเล่นจำเล่นจนพ่อบอกลองขึ้นไปเล่นพอดึงขึ้นไปเล่นผมเป็นคนอายร้องไห้ คือแบบอายมากครับฉี่แตกบนเวทีผมอะ ทุกเวทีที่จับขึ้นไป มุกลิเก เมื่อก่อนเขาสอนมุกลิเก ฉี่แตกฉี่แจก ตกเวทีอายคือแบบเป็นเด็กอะครับ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็เริ่มมีความกล้าขึ้นกล้าขึ้นมาจากที่ จากไม่มีอะไรฮะไปของานเขาเล่น
อืม
ผมตอนนั้นผมอยู่แล้วความรู้สึกผมภาพลางๆว่าไปของานเขาเล่น ไปของานสมมุติว่าขับรถพ่อจะขับรถมอไซค์กับลุง
อืม
ไปของานเขาเล่นสมมติมีงานแต่ไม่ได้วิ่งเข้าไปแบบ เขามาติดต่ออะไรเงี้ยฮะวิ่งเข้าไปเห็นไฟเฮ้ยไฟไว้เหมือนงานวัดไว้
อืมไปอย่างนั้น
ขับรถเข้าไป เนี่ยคณะตลกเด็กใหม่ครับ จะฮาเหรอจะขำเหรอ แน่ใจนะว่าฮาอ่ะมาดูมาดูลองมาดู ก็พอไปถึง คุณจำได้ว่าอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะให้ตรงนี้ขึ้นก่อนนะ ทุ่มหนึ่ง สองทุ่มเอ้ยต่อพิธีการนะสามทุ่มแป๊บหนึ่งนะสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืน
ก็ยังไม่ได้เล่น
ก็ยังไม่ได้เล่น
อืม
จนเจ้าภาพเดินมาบอกว่าเฮ้ยไอ้น้อง มันไม่ทันแล้วว่ะ งานหน้าละกัน
อืม
ทุกคนหมดกำลังใจครับ อันนั้นงานแรกผมจำได้หมดกำลังใจแบบไม่เอาแล้ว จนบอกเฮ้ยสู้ ก็จากนั้นก็ไต่เต้าขึ้นมาครับไต่เต้าเป็นตลกเด็กปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาก็ณยุคนั้นก็มีชื่อเสียงในระดับหนึ่ง
อืม
ได้รางวัลหลายรางวัล ก็เป็นเยาวชนดีเด่นแห่งชาติแล้วก็ตอนนั้นเริ่มเริ่มครอบครัวเริ่มดีขึ้นเริ่มจาก อยู่บ้านไม้เก่าๆตอนนี้ก็เป็นทองคำหมดแล้วฮะบ้านผม
มันจะรวยไวไหมพระโหน
ก็เป็นก็ดีขึ้นฮะก็มีความสุขก็มาครอบครัวอบอุ่น
โอเค
ก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขแม่ก็เป็น ทำธุรกิจส่วนตัวตอนนี้ก็พ่อก็เป็น สมาชิกอบตเป็น
ดีขึ้นตามลำดับ
ดีขึ้นไปแล้วฮะเป็น
อืม นายอย่าลืมไปแวะบ้านเขาเป็นทองคำ
ผมจะไปดูว่าทองทองเปลวหรือเปล่า
ครับผมเราเล่นนี่เราเล่นเลยก็มีความสุขครับตั้งแต่เด็กๆครับมากครับ
โอเค ขอบคุณโหน
สู้ผมต้องสู้ผมต้องสู้
อืม
อืม